Niggas in my grill tryna phase me.
สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกับเฟิร์สอีกแล้วนะครับ กับช่องรถเก๋งมือ 2 คัดเกรด by เซลเฟิร์ส นะครับ ตามสัญญาครับ วันนี้เฟิร์สมีอันติสมาอีกแล้วนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นอันติสนะฮะ ซึ่งตรงเนี้ยทำไมถามว่าถ่ายอันติสบ่อยนะครับ เพราะว่าเป็นรถที่ใช้งานคงทนนะครับ ขนาดเครื่อง 1,800 นะครับ แล้วตัวเนี้ยเป็นตัว 1.8 S Sport นะครับ ซึ่งชุดแต่งนะฮะจะแตกต่างกับตัวปกตินะครับผม นะครับ เดี๋ยวผมเริ่มให้ดู detail รายละเอียดรถก่อนนะครับ อย่างตัวนี้นะครับเป็นตัว Toyota Altis นะครับ 1.8 S Sport นะครับ ราคา 499,000 บาทนะครับ ปีเป็นปี 16 นะครับ ปี 16 สีดำนะครับ เลขไมล์อยู่ประมาณ 169,000 กิโลนะครับ เชื้อเพลิงที่รองรับก็เป็นน้ำมันเบนซินนะครับ แก๊สโซฮอล์9195 นะครับ รองรับสูงสุดถึง E85 นะครับ มาเริ่มกันถึงออปชันด้านหน้าก่อนนะครับ ตัวนี้เป็นชุดไฟหน้า LED Projector นะครับผม ตกแต่งพร้อมด้วยกระจังหน้าโครเมียมนะครับ ลองดูสภาพโคมก่อนนะครับ ยังใสๆอยู่นะครับ ซึ่งสีดำผมบอกเลยนะว่าอันติสเนี่ยมันจะค่อนข้างดุ หมายถึงว่าเวลาแต่งนะครับจะสวยกว่าสีอื่นนะ ด้วยตัวรถที่มันเป็นสีดำนะครับ บวกกับล้อแม็กนะฮะลายปัดเงานะครับ ซึ่งมันเข้ากันอยู่แล้ว นะฮะ แล้วก็ส่วนต่อมานะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดู นะครับ ตรงนี้มีไฟตัดหมอกติดมาในตัวเรียบร้อยแล้วนะครับ สวยงามครับ ตั้งแต่เทสต้นคลิปที่ผมเปิดให้ดูนะครับ ก็คือเปิดได้ปกติ มาถึงล้อแม็กนะครับ ล้อแม็กเป็นล้อแม็กขนาด 17 นะครับ ลายปัดเงา 5 ก้านของ Toyota นะครับผม ซึ่งดีไซน์หลังๆเนี่ยของ Toyota ล้อแม็กเนี่ยเขาจะเป็นลายปัดเงานะครับ เพื่อให้ตัวรถมันดูสปอร์ตมากขึ้นนะครับ ดีไซน์ นะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ กระจกมองข้างเนี่ยจะมีไฟเลี้ยวมาให้ในตัวด้วยนะครับ ในส่วนต่อไปนะครับจะเป็นด้ามมือจับแบบ Grip Shark นะครับ Grip Tight นะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับมันเป็นระบบตัว smart เขาเรียกว่าเป็น smart key นะครับ เวลาที่มีกุญแจอยู่ในตัวเนี่ยสามารถปลดล็อก ล็อกรถผ่านการดึงได้เลยครับ ถ้าจะล็อกนะครับก็มาที่สัญลักษณ์ตรงนี้ <coughs> แต่ที่ตรงนี้มันดังเนี่ยเพราะว่าผมทิ้งกุญแจไว้ในตัวรถนะฮะ ซึ่งถ้ามีกุญแจอยู่ในตัวรถเนี่ยเราจะไม่สามารถล็อกรถได้นะครับ นะครับ เดี๋ยวผมค่อยพาไปดู detail ด้านในนะครับ มาถึงในส่วนท้ายนะครับ ชุดไฟท้ายก่อนนะครับ เป็นชุดไฟท้าย LED projector เหมือนกันนะครับ ซึ่ง Corolla Altis ตัวเนี้ยนะครับ มันจะเป็นตัว S Sport Option นะฮะ 1.8S นะครับS Sport ตรงนี้นะครับ แล้วก็ข้างล่างเนี่ยเขาจะมีติดสเกิร์ตมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับ แล้วก็เซ็นเซอร์ท้าย 2 จุดนะฮะ ซึ่งตรงนี้ค่อนข้างครบถ้วนอยู่แล้วนะครับผม สภาพสีสภาพรถนะครับ รถเดิมๆแน่นอนนะครับ ที่เพชรยนต์ของเราจะไม่เอารถที่ตัดต่อแต่งเติมหรือทำสีชนหนักมาขายลูกค้านะครับ ผมไม่มีทางนะครับ ตรงนี้ทางบริษัทเรามีการรับประกันอย่างถูกต้องนะครับผม ในส่วนต่อไปเดี๋ยวเฟิร์สจะพาไปดูในส่วนของหน้าห้องเครื่องก่อนนะครับ มาถึงในส่วนของตัวหน้าห้องเครื่องบ้างนะครับผมเดี๋ยวผมขอเริ่มจากฝากระโปรงก่อนนะฮะตรงนี้เป็นฝากระโปรงเดิมๆแท้จากโรงงานเลยนะครับ label สติกเกอร์มอกยังอยู่ครบถ้วนทุกอย่างนะครับ แผ่นซับความร้อนนะครับอยู่ในสภาพ 90% นะครับอันนี้90 จริงๆเลยนะครับ นะครับรอยเม็ดอาร์คยังอยู่ครบนะครับแล้วก็ฝาแท้ Toyota นะครับ ต้องมีตาปั๊ม Toyota แบบนี้ ถูกต้องครบถ้วนครับผมเป็นฝาเดิมแท้จากโรงงานแน่นอนนะฮะ ซึ่งตรงนี้ก็จะไปพ่วงกับตรงน็อตฝากระโปรงนะครับว่าเคยถูกไขไหม ซึ่งถ้าเป็นฝาเดิมเนี่ยส่วนใหญ่จะไม่มีรอยไขอยู่แล้วครับตรงนี้ แต่บางคันผมก็ต้องแจ้งว่ามีนะแต่เขาอาจจะไม่ได้ชนนะครับเขาอาจจะถอดไปทำสีแค่บางส่วนตรงฝาหน้ากระโปรงแค่นั้นเองนะครับแต่ของเราเนี่ยไม่มีกิ๊บๆเลยนะครับ ลองเดี๋ยวผมไม่ดูหัวน็อตเมื่อกี้ฝั่งซ้ายอันนี้ฝั่งขวานะครับยังเนียบๆอยู่กิ๊บๆเลย นะฮะ ตัวนี้นะครับเป็นระบบเครื่อง Duo VVTi นะครับซึ่งจะช่วยในเรื่องของกำลังอัตราการเร่งนะครับแรงม้าที่เพิ่มขึ้นแล้วก็ความประหยัดนะครับตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ใหม่ของ Toyota นะครับ Duo VVTi นะครับ เดี๋ยวในส่วนต่อไปจะเป็นออปชันภายในบ้างนะครับว่ามีอะไรกันบ้างเดี๋ยวตามไปดูกันครับ มาถึงในส่วนของออปชันภายในตัวรถกันบ้างนะครับผมขอเริ่มจากเบาะก่อนนะครับผม เบาะตัวนี้นะครับตกแต่งเป็นเบาะหนังสีดำนะครับ สภาพกิ๊บๆอย่างนี้เลยนะครับ รถเนี่ยเราจะดูได้เบื้องต้นนะครับว่าเจ้าของรักษาหรือเปล่าเนี่ยผมว่าเบาะเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งที่บอกได้นะฮะซึ่งสภาพเบาะตรงเนี้ยยังกิ๊บๆอยู่เลยนะครับ ต้องแจ้งอย่างนี้ครับของทางเพชรยนต์เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นรถของผู้บริหารนะครับหน่วยงานปลดระวางซึ่งข้อดีของรถหน่วยงานพวกเนี้ยก็คือว่าเขาจะเข้าศูนย์ตลอดนะครับ ไม่มีการ ไปเช็คข้างนอกนะครับคือเวลาเข้าศูนย์เนี่ยตัวข้อมูลเนี่ยจะถูกโชว์ขึ้นมาเลยว่ารถคันนี้เคยเคลมอุบัติเหตุหรือเปล่าซึ่งตรงเนี้ยทางเพชรยนต์ยินดีรับประกันเลยครับตรงนี้ให้ลูกค้าเช็คได้เลย นะครับผม เดี๋ยวผมขอเริ่มจากออปชั่นภายในนะครับ พวงมาลัยนะครับ เป็นพวงมาลัย multifunction นะครับ ปกติของ Toyota อยู่แล้วนะครับ แล้วก็เรือนไมล์นะครับ เป็นเรือนไมล์แบบสปอร์ตนะครับผม เดี๋ยวผมสตาร์ทให้ดูเลขไมล์นิดหนึ่งนะฮะ ตัวนี้เป็นระบบ push start นะครับผม เลขไมล์อยู่ 169,402 กิโลนะครับ ตรงนี้เป็นไมล์แท้ๆนะครับ ผมย้ำเลยนะว่าไมล์แท้นะครับ ไม่มีการกรอไมล์ทั้งสิ้นนะฮะ แล้วก็ชุดพับก็ตรงนี้นะครับมี paddle shift ผมลืมบอกเมื่อกี้ paddle shift ฝั่งซ้ายฝั่งขวานะครับ ลบบวกนะครับ มี paddle shift มาในตัวให้ด้วยนะฮะ แล้วก็ตรงนี้เป็นชุดพับกระจกนะครับ กับปุ่ม Engine Start นะครับ ตรงนี้เราไม่ต้องใช้เป็นกุญแจเหมือนสมัยก่อนนะครับ แล้วก็ไหนๆละ เดี๋ยวผมให้ดู ใต้ท้องนิดหนึ่งนะครับผม เห็นไหมครับว่าแผ่นซับ ยังอยู่ในสภาพยิบยิบอยู่เลยนะฮะ สนิมยังไม่ขึ้น ตรงแป้นเบรกยังไม่ขึ้นนะครับ เพราะว่าที่ผมให้ดูเพราะว่าอะไร เพื่อที่จะยืนยันกับลูกค้าได้นะครับ ว่ารถเราไม่มีการจมน้ำมาก่อนนะครับ แน่นอนนะฮะ แล้วก็ในส่วนที่2นะครับ จะเป็นระบบเครื่องเสียงนะครับ ระบบเครื่องเสียงนะครับ ตัวนี้รองรับ AM FM DVD CD USB นะครับ รองรับหมดเลย AUX นะฮะ มีครบถ้วนนะครับผม แล้วก็ต่อไปเป็นระบบ Air Auto นะครับผมได้ Air Auto ด้วยนะ ได้ Air Auto มาด้วย แล้วก็เกียร์เป็นเกียร์ CVT นะครับ แล้วก็ที่ผมขอเพิ่มอีกนิดนึงนะครับ ว่าตัว S Sport เนี่ยมันต่างกับอัลติสธรรมดายังไงนะฮะหนึ่งเลยกำลังเครื่องอาจจะเท่ากันครับ แต่ว่าของเขาเนี่ยจะมีโหมดสปอร์ตนะครับที่เพิ่มเติมขึ้นมาตรงนี้ โหมดสปอร์ตตรงเนี้ยอัตราเร่งก็จะเพิ่มขึ้นนะครับ ความแรงของเครื่องยนต์เนี่ยก็จะเพิ่มตามโหมดนะครับ ซึ่งเวลากดนะฮะเวลากดโหมดสปอร์ต เห็นไหมครับ ตรงคำว่าสปอร์ตจะโชว์ตรงนี้นะฮะอันนี้คือการเปิดใช้โหมดละนะครับ ถ้ากดออกอีกหนึ่งทีก็คือการปิดใช้งานของโหมดนะครับ แล้วก็ในส่วนต่อไปนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูหน้าคอนโซลก่อนนะ หน้าคอนโซลยังไม่ซีดนะครับ หน้าคอนโซลยังไม่ซีดนะ หน้าคอนโซลยังไม่ซีด แล้วก็ตรงหน้าคอนถัดลงมาข้างล่างเนี่ยเขาจะตกแต่งด้วยหนังนะครับ มีหนังด้วย ตกแต่งเป็น V shape ตรงนี้ เห็นไหมครับ ซึ่งตรงเนี้ยผมมองว่ามันสวยขึ้นกว่าตัวสมัยก่อนเยอะเลย นะครับ ไม่ว่าจะสภาพเบาะภายในนะครับ หรือเบาะหลังเนี่ย ก็ยังเนียบอยู่นะฮะ ดูสภาพเบาะครับผมให้ดูเลยนะ แอร์เย็นฉ่ำเนียบๆครับผมตรงนี้นะครับ ซึ่งออปชันอ่ะตรงเนี้ยผมให้คร่าวๆไปครบถ้วนแล้วแต่ว่า detail ลึกภายในนะครับ เดี๋ยวถ้าลูกค้าต้องการเพิ่มเติมเนี่ยเดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังนะครับ กับราคานะครับ เดี๋ยวผมขอให้ดูอีกนิดหนึ่งนะฮะ อัลติส 1.8 S Sport นะครับผมตัวนี้สีดำนะครับ หายากมาก ผมแจ้งเลยว่าสีดำเนี่ยตอนนี้หายากมากนะครับ เป็นปี 2016 นะครับ ราคาเพียง 499,000 บาทสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับ ที่มีโครงการอยากออกรถขนาดกลาง แล้วไม่อยากเจอปัญหาจุกจิกรถดี สภาพใช้งานพร้อมเนี่ยผมขอแนะนำตัวนี้เลยนะครับอัลติส 1.8 S Sport นะครับปี 16 นะครับ รถเพิ่งเข้าใหม่ๆนะครับผม ตรงนี้นะครับถ้า ลูกค้ามีโครงการหรืออยากสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ สามารถโทรหาเฟิร์สได้ตามเบอร์ที่ทิ้งหรือ add ไลน์ add มาตาม ช่องทางด้านล่างได้เลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับเฟิร์สขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวเฟิร์สจะหารถขนาดกลางขนาดเล็กที่เป็นรถเก๋งนะครับ สภาพพร้อมใช้งานสวยๆมาฝากคุณผู้ชมอีกนะครับ วันนี้ขอขอบพระคุณนะครับที่รับชมคลิปของเฟิร์สนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ